มนุษย์แคระ แปลงร่าง
และอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นที่น่าจดจำของเรื่องนี้นะครับคือประสิทธิโชคครับที่รับบทโดยพี่ท็อปเฮงเฮงของเรานั่นเอง เบื้องหลังที่แท้จริงของ part ตัวละครนี้คือการถ่ายซ่อมครับ จริงๆคือหนังถ่ายจบไปแล้วครับถึงได้นำ story ของประสิทธิโชคมาเสริมหนังเพื่อให้มีจุด peak หรือว่ามุมมองอื่นๆบ้างจะได้ขำขึ้นครับ ทีนี้ถ้าผมพูดเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพหรือว่าอาจจะไม่สนุกสมจริงเท่าผู้ที่รับบทนี้โดยตรงนะครับฉะนั้นแล้วลองไปฟังจากปากของพี่โตกับบทบาทประสิทธิโชคในเรื่องนี้กันเลยครับ โอเคครับสัมภาษณ์พี่ท็อปครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปรบกวนช่วยแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักสักนิดนึงนะครับ
ได้ครับ สวัสดีครับผม ผมท็อปหรือว่าคุณเอกราชทองรอง หรือว่าเขาเรียกกันในนามพี่โตเฮงเฮง
อ๋อ
จำไม่ได้ใช่ไหมฮะในซิทคอมเรื่องเฮงเฮงผัวน้องลำไย
จำได้ครับ อ๋อ
หรืออีกเรื่องหนึ่งคือประสิทธิโชค
ครับ
อ่าไอ้บอยก่อนเลยมึง
<laughs> ใช่ ใช่
คนยังจำกันได้
เรื่องของเองเป็นยังไงเล่าสิ
มาพอดี
คือณตอนนั้นนะเอ่อพี่ลงพี่จตุรงค์เขาเป็นคนกำกับใช่ไหมบริษัท จี ที เอส
อ่ะ
อืมเขาทำหนังเรื่องเนี้ยคือเนี่ยเขาถ่ายเสร็จเรียบร้อยแหละในเรื่องโกยเถอะโยมถ่ายเสร็จแล้ว แล้วทีนี้เห็นพี่ลงเล่าให้ฟังนะ
ครับ
เห็นพี่ลงเล่าให้พี่ฟัง คือทางบริษัทก็บอกว่าเฮ้ย ตัดฉากไอ้บางฉากออกไปได้ไหมมันไม่ค่อยขำหรือยังไงไม่รู้นะ
ครับ
แล้วเสริมฉากใหม่เข้าไปอีกสักสองสามฉาก
ก็คือถ่ายถ่ายใหม่อาทิตย์
ถ่ายใหม่เสริมเข้าไปเท่ากับพี่เป็นเรื่องเสริมแล้ว
ครับ
คือเขาถ่ายกันเสร็จหมดแล้ว แล้วเขาก็เลยคิดพล็อตเรื่องมาว่าเฮ้ย เอาคนแคะ
มีพวกมึงเท่านั้นแหละที่ให้เกียรติกู ไม่เรียกกูว่าไอ้เตี้ย
แล้วทีนี้ มีแต่คนเรียกกันว่าไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยวันเรียกไอ้เตี้ยเราก็ หันไปเจอผีหันไปเจอผีอ๋อกูทำยังไงนะ จะหลอกพวกมัน แต่งตัวเป็นแบบน้องพีเลยทาแป้งทาอะไรให้ตัวขาวเลยเพื่อจะหลอกพอหลอกปุ๊บคนไม่กลัวคนถีบบ้างอะไรบ้างคนไม่กลัวมันก็เลยเป็นช็อตที่ว่าฮาๆกันไป
กูนึกออกแล้ว
ไป ไหนพี่เตี้ย
พี่ลงเขาเป็นคนคิดพี่ลงเขาคิดอะไรได้เขาก็เติมตรงนั้นเลยเพราะพี่ลงเขาเก่งเขากำกำกับพี่ว่าถามว่า สิบปีที่แล้วคือถ้าสมัยนี้ไม่มี YouTube คนลืมแล้ว
อืมมีส่วน
ใช่ไหมไม่มี Facebook ไม่มีวิดีโออะไรพวกเนี้ยในออนไลน์เนี่ยก็ทำให้พี่โชคดีเออก็ยังมีคนจำเราได้ยังมีคนชอบ
มียังมีทุกวันนี้ยังมีคนเรียกอยู่ไหมครับ
ยังมียังมี บางคนเขาก็จะไม่ได้เรียกพี่โตนะบางคนก็เรียกประสิทธิโชคบางคนก็เรียกพี่โตแล้วแต่จะสลับกัน ใช่แต่พี่ก็ดีใจพี่ก็ต้องขอบคุณขอบคุณแฟนๆที่ว่าชอบแล้วก็แบบว่าเรียกพี่อะไรเงี้ยพี่ก็ยังยังจำกันได้ก็ขอบคุณมาก ใช่
โกยเถอะ โยมจะอยู่ไปใหญ่ รีบโวยไวๆเป็นไปเถอะโยม อย่าทำใจกล้า อย่าซ่าเกิน